ต่างปีกหลีกบิน จากเมือง เจ้านกสีเหลือง จากไป อืม จำไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปจำให้สิ้นเปลืองหัวสมองหรอกราษฎรเอ๋ย ปืนกระบอกนั้นมันเงินภาษีของพวกเจ้าเอง กระสุนกี่หาต่อกี่หาที่พุ่งเข้าหาตัวเจ้า นกสีเหลือง สิ้นเปลืองพื้นที่ประวัติศาสตร์เปล่าๆราษฎรเอ๋ย การเข่นฆ่าประชาชนต้องเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน ตราบที่ยังมีคนกราบไหว้ฆาตกรต่อเนื่องอยู่เช่นนั้น ไม่ต้องไปถามหาฆาตกรหรอกราษฎรเอ๋ย นกสีเหลืองที่บินหนีหากระสุนเมื่อสามสิบเจ็ดปีก่อน บัดนี้สหายเหล่านั้นยืนเรียงแถวหน้ากระดานปรบมือสนับสนุนการล้อมปราบประชาชนอย่างสะสาใจ และไม่ต้องถามกันอีกต่อไปแล้วว่าเพราะเหตุใดราษฎรเอ๋ย ตราบที่ยังมีคนกราบไหว้ฆาตกรต่อเนื่องอยู่เช่นนี้นกสีเหลืองอีกกี่ฝูงก็ไม่เพียงพอ นกสีเหลืองอีกกี่ฝูงก็ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอ ชื่อบทกวีว่าเบี้ยนะครับ เขียนโดยอรุณรุ่ง สัตย์สวีนะครับ ครับ เป็นคนรู้จักกันครับ แต่ไม่ค่อยสนิท ชื่อเบี้ยนะครับ ใครบางคนเปรียบว่าข้าคือเบี้ย ต่ำเตี้ยสุดบนกระดานการเมืองถอย เป็นไพร่พานด่านหน้าข้าเพียงน้อย จะกี่ร้อยกี่พันไม่ทันกล เบี้ยย่อมพลีชีพเพื่อผู้เหนือกว่า สัจธรรมธรรมดาอย่าสับสน เป็นลูกไล่ปลุกปั่นเป็นกันชน หนีไม่พ้นถูกหลอกออกไปตาย เรื่องมันเศร้าพิกลคนที่รัก นอกกระดานนั้นเหนื่อยนักนะสหาย การเมืองโลกปรัชญาสาธยาย ชีวิตเป็นเบี้ยหงายสบายดี เอาตัวออกนอกกระดานได้อย่างไร เปิดตำราเล่มไหนกันครับท่านพี่ ศพคนตายกองสูงขึ้นทุกที ศพเบี้ยที่ไร้ค่าสายตาคุณ บนกระดานการต่อสู้สู่สิ่งใหม่ เส้นทางเดินยาวไกลแรงใจหนุน แนวรบร่วมแนวรับปรับสมดุล เบี้ยยุคใหม่ไล่ขุนกลางกระดาน ยังเหลือแต่ผู้รู้อยู่ภายนอก ภายในยังติดคอกหลอกลูกหลาน หลอกกระทั่งความคิดจิตวิญญาณ ว่าตนอยู่นอกกระดานการเมืองซาม ทุกสิ่งล้วนสัมพันธ์กันทั้งหมด นั่นคือกฎธรรมชาติไม่อาจห้าม ขยับปีกผีเสื้อเชื้อไฟลาม ใครยิ้มหยามบนภูดูเดือนดาว คลับคล้ายนิ่งความจริงคุณขยับ ดังแนวรบเหลื่อมทับดำกลับขาว ผีในอกดื้อรั้นปั้นเรื่องราว พาคุณก้าวไม่พ้นตัวตนเอง ไม่ศรัทธาประชาธิปไตยมีใครว่า แต่ทำตีฝีปากกล้าวาจาเก่ง เดินตามกติกาประสานักเลง ใช่แพ้แล้วพานเบ่งโคลงเคลงเรือ แค่เสียเรือเสียม้าแข้งขาสั่น คว่ำกระดานอีกแล้วท่านมุกมันเฝือ เบี้ยกระจัดกระจายตายเป็นเบื่อ เลือกตั้งจนคนเบื่อกันทั้งบาง คุณก็หมากตัวหนึ่งในกระดาน จำใส่หัวกระบาลเอาไว้บ้าง เห็นม้าเม็ดโคนเรือเมื่อฝุ่นจาง เบี้ยไล่ขุนเปิดทางให้ได้คิด วาทกรรมอำซ่อนนอนตาหลับ เบี้ยที่ไม่ขยับคือผลผลิต ฟูมฟักไข่เผด็จการทั้งชีวิต สำคัญผิดคิดว่าออกนอกกระดาน วาทกรรมอำซ่อนนอนตาหลับ เบี้ยที่ไม่ขยับคือผลผลิต ฟูมฟักไข่เผด็จการทั้งชีวิต สำคัญผิดคิดว่าออกนอกกระดาน คุณก็หนึ่งเบี้ยหมากอีกฟากฝ่าย ม้าเรือโคนโค่นได้ไม่คัดค้าน เถิดตีแผ่ออกมาใครสามาน เว้นขุนเหนือกระดานไว้ทำไม เชื่อชีวิตเทียมเท่าเราจึงสู้ ตั้งกระดานเดินสู่วันฟ้าใหม่ บนคันลองประชาธิปไตย ล้มแล้วลุกเดินใหม่ไม่คว่ำกระดาน บนคันลองประชาธิปไตย ต้องมิยอมให้ใครคว่ำกระดาน ครับ ขอบคุณพี่จอนครับ